มีอาจารย์หลายท่านสอบถามมาการหา CG ครับ ก็ให้นึกถึงหลักคานเข้าไว้ ด้านหน้าก็ใส่ชุดใบพัดให้เรียบร้อย ใส่ยางนะครับ ใบพัดก็ต้องผลักมาให้ชนนะครับ ชนสุดเลย จุดแผ่นหางใส่ให้เรียบร้อย แผ่นหางระดับแผ่นหางดิ่ง แล้วก็เอาวัตถุทรงกลมนะครับ ไปอยู่กึ่งกลางทำให้เหมือนคานนะ ไม่ให้มันกระดกซ้ายกระดกขวาไม่ให้หัวทิ่มไม่ให้ หัวเชิดนะก็ประมาณนี้ เราก็ mark ตำแหน่งที่มัน balance ตรงนั้นนะ นั่นคือตำแหน่ง CG นะครับ ก็ mark ไว้แล้วก็ ทั่วไปก็ วัด ความกว้างของปีกเรากึ่งกลางมาแล้วก็กึ่งกลางมา วัดกับขนาดของ CG วางลงไปแล้วก็ mark ตำแหน่งเสาหน้าเสาหลัง ก็ประมาณนั้น นะครับ โอเคครับ